สวัสดีครับ ผมชาญวิทย์คนบ้านป่า วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ ที่ลับมีด จากเพลทเหล็ก ซื้อมาในตลาดนัดแปดบาท ยึดกับเศษไม้ที่เก็บมาข้างถนน ตัวล็อกมีด นี่คือมีดทำครัวนะครับ เดี๋ยวมาลองทำกัน พอให้แน่นนะครับ เราจะเริ่มจากหินลับมีดเบอร์สองร้อยสี่สิบซื้อตลาดนัดมา สิบ บาท จากตลาดนัดทั่วไป สิบ บาท หลักการของมันก็คือองศามันเท่ากันแค่นั้นเองเราล็อกองศาเท่ากันเลย ถูไป ตามด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อย เก็บรายละเอียดขึ้นมานิดนึง ตามมาด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดร้อย มันก็จะละเอียดขึ้นไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับ ทำไม่นาน ไม่ถึงสิบนาทีครับ ต่อด้วยกระดาษทรายเบอร์หนึ่งพัน เสร็จแล้วกลับด้าน หลุดหลุดหลุด นี่ก็ล็อกอยู่ตรงกลางมีดเลยครับ ขันให้พอตึงนะครับอย่าให้แน่นมากเดี๋ยวไม้จะแตก สองร้อยสี่สิบเหมือนเดิมนับหนึ่ง สี่ร้อย มันจะล็อกให้องศาเท่ากันหมดเลยครับ แปดร้อย กระดาษทรายเบอร์หนึ่งพัน ทีนี้มาทดสอบกัน ระวังนะครับ จับด้านหลัง ทดสอบดู โอเค แค่นี้เองนะครับ ทำเป็นตัว L ล็อกด้วยสกรู มีสกรูยึดมีด นี่มีดทำครัวนะครับมีดทำครัวแต่ถ้าเป็น เบลนิ่งแบบนี้ อ่าผมจะเพิ่มด้วย ด้วยหนัง หนังก็จะเก็บรายละเอียดไปอีกนิดนึง ก็โกนหนวดได้ครับถ้าเราด้วยหนังนะ อันนี้มีทำครัวแล้วก็แค่นี้ก็พอ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ